สวัสดีครับนี่ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอย2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำ วัน พฤหัสบดีนะครับที่3นะครับสิงหาคมพศ 2566 กับตัวเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ ให้เด่นอยู่ที่ 1 กับ 2 นะครับ เมื่อวานก็แตก 3 ตัวนะครับ 137 นะครับในรอบปกติตัวเจาะนะครับ แล้วก็ 32 นะครับในรอบเฉพาะกิจ 13 นะครับในรอบเฉพาะกิจแล้วก็ 82 นะครับในรอบ VIP ขอแสดงความยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด0กับ5นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ0ก็จะมี 01 นะครับ 02 03 แล้วก็ 04 นะครับ สำหรับ 5 ก็จะมี 05 51 56 แล้วก็ 54 นะครับ สำหรับ 3 ตัวเด่นนะครับก็จะมี 107 นะครับ 805 109 785 แล้วก็ 304 นะครับสำหรับเบิ้ลกัน 4 คู่นะครับก็จะมี 00 11 44 แล้วก็ 55 นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ 3 สิงหาคม พศ 2566 สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินคิมพาโลก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กาดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ